สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว TrueID ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเมเม่และรายการอาร์ติสติดจอค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะได้พูดคุยกับศิลปินน้องใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงกันด้วยสดๆร้อนๆเลย ขอแนะนำกับน้องปันค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมปันนะครับ จากค่าย High Cloud Entertainment นะครับผม ยินดีมากๆเลย
ค่ะ ถามถึงที่มาที่ไปของการได้เข้ามาเป็นหนึ่งในศิลปินของ High Cloud กันดีกว่า
ที่มาที่ไป จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง <laughs> แต่คือ การที่ผมเข้ามาจุดนี้ได้ก็คือการติดต่อมาจากพี่ก๊อฟนะครับF Hero ได้โทรมา ในโทรศัพท์ผมแล้วก็ได้ชวนเลย ชวนตรงๆเลยว่าเนี่ย พี่จะเปิดค่าย แล้วสนใจในตัวเราเห็นความสามารถในตัวเราแล้ว คิดว่าสนใจไหมที่จะมา คัดเลือกมาอยู่ในค่ายของเขานะครับผม ผมก็เลย เอาสิครับรออะไร <laughs> ก็เลยลุยเลย
<chuckles>
เพราะว่าด้วยความที่ ผมยังอายุน้อยยังอายุ 17 ปีอยู่เนาะตอนนั้นก็ยังคิดว่า เรา กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆดีกว่าที่จะปิดกั้นตัวเอง ครับผม
แล้วคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของเราที่ทำให้พี่ก๊อฟเนี่ย ชวนเราเข้ามาอยู่ในค่าย ขายตัวเองกันนิดนึงค่ะ <chuckles>
โอ้โหอันนี้ผมก็ค่อนข้างตอบยากต้องให้พี่ก๊อฟมาตอบ <laughs> จริงๆแล้ว แต่ว่า ถ้าให้ผม พูดก็คงจะเป็นการเขียนเพลงเอง การทำ หลายๆอย่างได้ด้วยตัวเองนะครับผม แล้วก็เรามี passion ที่แรงกล้าอยู่แล้วในด้านการทำเพลง ซึ่งทุกคนที่อยู่รอบตัวผมก็จะรู้มาตลอดว่าไอเด็กคนเนี้ยมันชอบทำเพลง มากๆ คือ เหมือนจะอยู่กันเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าจะเป็นวิถีชีวิตของผมเลยก็ได้ในการทำเพลงนะฮะ
แล้วทีนี้
ก็คงจะสัมผัส
อ่ะ เชื่อว่าแบบความมั่นใจของเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่ก๊อฟเห็นตรงนี้แล้วก็ชวนเข้ามาเป็นศิลปินในค่ายด้วยกัน
ใช่แล้วครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น
<chuckles> ถามถึงสไตล์เพลงที่เราชอบดีกว่าแล้วก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องเพลงของเราเนาะสไตล์เพลงที่ปันชอบล่ะเป็นแนวไหนยังไงบ้าง
สไตล์เพลงจริงๆแล้วผมชอบ ทุกแนวเพลงเลยนะครับ คือไม่อยากจะพูดว่าชอบแนวนี้มากเป็นพิเศษ เพราะว่าผมชอบฟังหมดทุกแนวเลย ที่เป็นดนตรี แต่ที่ฟัง บ่อยๆ ช่วงนี้ก็คงจะเป็น แนว Alternative แนว R&B นะครับผม
อืมก็แบบเหมือนเป็นแนวที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำเพลงในช่วงนี้มากกว่าเนาะใช่ไหมสำหรับคนที่ชอบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
อืมมาถึงซิงเกิลแรกของเรากับ High Cloud กันบ้างดีกว่าค่ะแนะนำกันหน่อยค่ะ
สำหรับซิงเกิลแรกของ High Cloud นะครับ เป็นเพลงที่ชื่อว่า Kryptonite นะครับผม Kryptonite ในที่นี้ก็หมายถึง Kryptonite ที่เป็นแร่ธาตุในจินตนาการของ ผู้เขียนที่เขียนการ์ตูนเรื่องซูเปอร์แมนนะฮะ ก็ได้เขียนเอาไว้ว่าเนี่ยซูเปอร์แมนนะ ทุกคนรู้กันดีสมัยเด็กๆ หรือสมัยรุ่นไหนก็ตามจะรู้จักซูเปอร์แมนดีในเรื่องของ พละกำลังที่แข็งแกร่งนะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่โอ้โห smart ดูหล่อดู perfect มากเลย เห็นเขา perfect อย่างนั้น แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องแพ้ให้กับแร่ kryptonite ที่ผู้เขียนเขียนขึ้นมาที่จะเป็นจุดอ่อนของเขาอยู่ดีนะฮะ มันก็เลย relate กับตัวเพลงที่ผมเอามา พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความรู้สึกที่ว่า บางเรื่องที่เราคิดว่าเราทำใจกับมันได้แล้ว เราเจ๋งกับมันแล้ว เรารู้สึกสุดยอด เรา เหมือนกับซูเปอร์แมนเลยเนี่ย บางเรื่องแล้วมันก็ยังต้องมี kryptonite ของตัวเราเองเหมือนกัน ในบางเรื่องนะ ใช่
เพลงนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากstory ของเรื่องราวของ Kryptonite ของซูเปอร์แมนเนาะมันมีอ้างอิงความเป็นเรื่องจริงจากตัวเราไหมคะเพลงนี้
แน่นอน <laughs> แน่นอนครับ มันมีเรื่องจริงของผมไปแน่นอน
<laughs>
เพราะว่าทุกเพลงส่วนใหญ่ที่เขียนแล้วจะรู้สึกขนลุกกับมันเลย คือเป็นเพลงที่เราสัมผัสได้จริง มันคือเรื่องราวของเราจริงๆ แล้วเราอยากจะพูดมันออกไปให้คนฟังได้ฟังกัน แล้วซึ่งพอให้ทางค่ายได้ฟัง ทางค่ายก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบรู้สึกอ่อนแอเหมือนกันเลย รู้สึกแบบ มันกินใจ ผมก็แบบดีใจมากที่แบบว่าเรา complete แล้วในการที่เราแต่งเพลงมาได้เพลงหนึ่งแล้วคนฟังรู้สึก ไปกับเราด้วย นะครับ
เห็นพี่ก๊อฟเขียนในเฟซเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้โคตรเจ๋งเลยคือแบบว่าเขาเรียกนะเนื้อหาของเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เอ้ยทัดใจอะทัดใจมากแล้วก็แบบเหมือนเขียนได้ดีอะไรเงี้ยพอพี่ก๊อฟมาชมผ่านสื่อขนาดนี้รู้สึกไงบ้างคะน้องปัน
<laughs> จริงๆแล้วพี่ก๊อฟ คือถึงไม่ต้องชมผ่านสื่อ ผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าเขาค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นในตัวผมพอสมควรเลย ดูจากการที่เขาให้อะไรหลายๆอย่างกับผมนะ แล้วคือ ผมก็ไม่รู้จะขอบคุณเขายังไงเลย ทุกวันนี้ที่สำหรับ ประสบการณ์แล้วก็ อะไรหลายอย่างที่มอบให้กับผมนะครับ ก็ดีใจมาตลอดที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว High Cloud นะครับ
เล่าถึง MV เพลงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
สำหรับ MV เพลงนี้นะครับ ถ่ายที่ราชบุรีนะครับ ผมไม่รู้ว่าราชบุรีตรงไหน ส่วนไหนของราชบุรี เพราะว่านั่งอยู่บนรถตู้ปิดม่าน แล้วผมก็ใส่หูฟังเล่นโทรศัพท์แล้ว
อืม
โผล่ทีคือเปิดม่านปึ๊บ โอ้โห ไร่ข้าวโพด ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ตอนแรกนึกว่ากองถ่ายแบบพระนเรศวร
โอ้โห
ก็ไปถ่ายกันตอนนั้นร้อนนะครับ ร้อนมากตอนเวลาประมาณบ่ายโมง ก็คือไอกำลังปะทุออกมาจาก
ระอุ <chuckles> ระอุขึ้นมาเลยใช่ไหม
ก็ชุดที่ผมใส่ก็จะเป็นชุด เหมือนอากาศเมืองหนาวของเมืองนอก
<chuckles>
ก็ เตรียมใจมาไว้แล้วว่าเอ้ยถ้าผมเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย ฝากรับด้วยนะ
<chuckles>
แต่สุดท้ายก็ มันก็ผ่านมาได้นะครับ คือ เราก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังกับตัวเอง แรกๆว่าแบบกดดันว่า มันจะเป็นยังไง มันจะออกมาดีไหม ด้วยความที่ตัว MV เนี่ยมันเป็นเพลงที่ ค่อนข้างที่จะจริงๆแล้วมัน relate ไปทางเศร้ามากกว่า
อืม
เราก็ต้องสื่ออารมณ์ไปในด้านที่ เรารู้สึกเศร้ากับมันจริงๆนะ เราต้องสื่อให้คนฟังได้ฟังว่าได้เห็นว่าเนี่ยเราเศร้าจริงๆ เรา อยู่ในเป็นเราเหมือนกับซูเปอร์แมนคนหนึ่งที่บาดเจ็บจากความรักมาแล้วมาอยู่ในไร่ข้าวโพดมาอยู่ที่บ้านของตัวเองแล้วก็ ทุกข์ระทมกับความรัก
อืม
ใช่ครับ
มีความแบบ
ผู้กำกับ
<chuckles> มีความเขาเรียกนะมีความบอบช้ำ
ปันพ่วงคือซูเปอร์แมนที่บอบช้ำจากอะไรก็ไม่รู้
<chuckles> อืมอืมอืม
<laughs> จากเรื่องราว
อืม เหมือนแบบกำลังเหาะอยู่แล้วก็แบบโดนอะไรโจมตีแล้วก็ร่วงลงมา
ก็ร่วงลงมาไร่ข้าวโพดแล้วก็อ๋อบินไม่ได้แล้ว
<chuckles>
<laughs>
เออเออเป็น story ที่แบบน่ารักนะแบบเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ในเพลงเศร้า ใช่ไหม เออ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วเราวางแผนให้กับตัวเองไงบ้างหลังจากที่ปล่อยเพลงแรกออกมาแล้ว
แผนผมก็ ต้องพัฒนา ต่อไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านการสัมภาษณ์การออกสื่อการ ทำทุกอย่างการเป็นมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นคือผมก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเพราะว่าด้วยความที่อายุเรายังน้อยอะนะฮะ ก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็ในอนาคตเพลงก็จะปล่อยออกมา ให้ได้ฟังกันแน่นอนแต่ก็คงจะตอบไม่ได้เหมือนกันว่า เป็นแนวไหนยังไงเพราะขึ้นอยู่กับอารมณ์จริงๆ
ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วย
<laughs> ครับผม
<chuckles> เพราะว่าในการจะ create เพลงในแต่ละครั้งมันก็คือแบบเราต้องมีความรู้สึกด้วยนะเรามี feeling กว่าจะออกมาแต่ละเพลงได้อะเนาะใช่ไหม
ได้ครับพี่
เอออย่าง High Cloud เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่ายใหม่ที่ ถูกจับตามองเพราะว่าศิลปินในค่ายเขาแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ปันล่ะปันรู้สึกกดดันไหมว่าแบบเฮ้ยเราอ่ะเป็นน้องใหม่ไฟแรงที่อยู่ในค่ายไฟแรงด้วย
กดดันนะพี่พูดตรงๆก็กดดัน แต่ว่ามันไม่ได้เชิงกดดันในการแข่งขันมากขนาดนั้นมันกดดันที่ว่าเราพอใจกับงานของตัวเองมากน้อยแค่ไหนกดดันว่าผลงานเราเนี่ยที่ปล่อยออกไปเนี่ย มันจะดีไม่ดีไหมในสายตาของตัวเราเองมากกว่าครับเป็นความคิดของตัวเองมากกว่าที่คิดอยู่กับตัวเองอะนะ ใช่
เหมือนกดดันตัวเองมากกว่าที่เราจะแบบรับแรงกดดันจากข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ หรือผมอาจจะยังไม่ได้รับแรงกดดันจากข้างนอกมากนัก เพราะผมยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ก็ต้องรอดูกันไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแรงกดดันของตัวเองนี่แหละ คือสิ่งที่ kryptonite ของผมมากๆเลย
เออเออเออเข้าเพลงได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ครับเต็มที่
<laughs>
ครับ
โอเคถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงอย่างถ้าให้คำจำกัดความคำจำกัดความความเป็น ปันล่ะจะนิยามตัวเองยังไงบ้าง
คำจำกัดความ
เอาแบบสโลแกนอะไรเงี้ยสมมติแบบแนะนำ
สโลแกน
<laughs> สโลแกนของปันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห จริงๆแล้ว <laughs> ตอบยาก มากข้อนี้ผมไม่ได้เตรียมคิดสโลแกนเลย
<laughs>
แต่ว่า ก็คงจะเป็นเรื่องของ ความ unique แล้วกันนะความแบบว่าไม่ independent ไม่อยากจะเป็นเหมือนใครมากกว่า
อืม
ใช่ความที่แบบทำตามใจตัวเองความที่ เรา ชิลๆอ่ะเรายังไงก็ได้เราเปิดรับทุกแนวเพลงเราทำอะไรที่เราอยากจะทำ
อืมอืม
ไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่าแล้วทีนี้พอเราจากก่อนหน้าเนี้ยเราแบบมีชื่อในวงการมาก่อนแล้วเนาะใช่ไหมปันหยาบใช่ไหม
ครับผม
อ่าแล้วพอกลายมาเป็นปันเฉยๆอ่ะ
ก็ไม่หยาบครับ
<laughs> มันมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงแบบ character เราเปลี่ยนไปเลยไหม
character ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะต้อง keep look ในเรื่องของ การออกสื่อมากขึ้นเพราะว่าสื่ออย่างที่บอกคือปล่อยไปมันเป็นดาบสองคมอะเนาะเราก็ต้อง วางตัวให้มันดีมากขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เราจะเล่นได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
ใช่ครับ
อ่าเหมือนเราก็ต้องแบบว่าเหมือนเรียบร้อยลงนิดนึง
ก็ต้องหยาบน้อยลงนิดนึง
<laughs> เรียบร้อยลงนิด
ก็หยาบอยู่นะ
<laughs> เพราะว่าพี่กอฟเองเขาก็แบบว่าไม่ใช่สายเรียบร้อยอะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะอิสระกับน้องๆในค่ายด้วยแหละ อืมเขาถึงเห็นความสามารถของเราแล้วก็ชวนเข้ามาอยู่ในค่ายด้วยกันเนาะ
อยู่ด้วยกันได้
เออแล้วแบบแฟนคลับล่ะแฟนเพลงของเราที่แบบติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้ล่ะเขามี feedback กับเราอย่างไงบ้าง
โอ้เขาคงภูมิใจมากนะครับคือผมไปอ่านในเม้นต์หลายๆเม้นต์ก็แบบว่า โอ้ยเห็นการเจริญเติบโตของน้องแล้วรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยเห็นตั้งแต่วันแรกที่น้องได้ทำ แล้วก็เชื่อมาตลอดว่าเนี่ยน้องต้องมาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เชื่อมั่นในตัวเราผมก็รู้สึกว่า ต้องขอบคุณเขามากๆเลยที่ support กันมาตั้งแต่วันแรกนะครับ ถ้าไม่มีเขาก็ คงจะ ไม่มีพวกผมในวันนี้เหมือนกัน
อืมเพราะว่าตอนนั้นก็คือเรียกว่าเป็นแก๊งที่แฟนๆเหนียวแน่นกันเหมือนกันนะที่แบบติดตามเราช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ที่หยาบครูใน community ของแก๊งฮิปฮอปอะหยาบครูเราก็จะมีแก๊งกลุ่มทำเพลงหลายๆกลุ่มที่อยู่ในเครือเดียวกันแล้ว
อืม
family เราอะเราค่อนข้างที่จะแน่นมากคือแฟนเพลงแฟนคลับเราแต่ละคนที่เข้ามาก็จะ โห รักเรามากเลยบางคนซื้อของมาให้เราซื้อทำอะไรให้เรารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับ
อืม ก็เห็นถึงการเติบโตเหมือนกันเพราะว่าแอบไปส่องมาเหมือนกันแบบจริงๆช่วงก่อนหน้านั้นมันจะมีแบบพวกรายการที่ประกวดแรปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีเวลาเขาแนะนำตัวก็จะแบบมีเป็นแก๊งแก๊งแบบว่าเดอะแก๊งของเราเนี่ยไปอยู่ตามรายการต่างๆมากมายเหมือนกันพอวันหนึ่งเรามาเห็นน้องๆที่แบบไปอยู่ค่ายต่างๆแล้วก็เออเป็นที่น่าภูมิใจขนาดเรายังภูมิใจแฟนๆก็น่าจะภูมิใจด้วย
ครับผม
โอเค
มาก
<laughs> เดี๋ยวเรามีกิจกรรมมาให้เล่นกันเบาๆเล็กน้อยนะคะ เป็นมีตัวเลขให้เลือก1ถึง11นะคะ ก็ให้ปันเลือกหมายเลขมาและในนั้นจะมีคำถามซ่อนอยู่
เลข9ครับผม
อ๋อเริ่มที่หมายเลข9เลยนะคะ ไปแอปหนึ่งนะครับ หมายเลข9ค่ะ ถ้าถูกลอตเตอรี่100ล้านสิ่งที่จะทำอย่างแรกคือ
ซ่อมบ้านครับผมตอนนี้บ้านเริ่มทรุดแล้ว <laughs> จริงๆครับต้องซ่อมบ้านก่อนแล้วก็คงจะ เอามาสานต่อในด้านงานเพลงของเราอาจจะ เอามา ซื้อทำ production ให้มันใหญ่ขึ้นลองทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจมากขึ้นลอง ทำธุรกิจสร้างเงินต่อไปเรื่อยๆครับผม
อืมโอเคมี plan ทำบ้านแล้วก็ทำแบบเกี่ยวกับทำเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ครับผมทำบ้านทำเพลงทำธุรกิจ
อืมโอเคค่ะอ่ะหมายเลขต่อไปค่ะ
หมายเลขต่อไปขอเป็น เลข1แล้วกันครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะถ้าได้เป็นใครก็ได้หนึ่งวันอยากเป็นใครและเพราะอะไรคะ
<laughs> อยากเป็นใครก็ได้ครับ <laughs> ตอนนี้หัวมันแล่นหมดแล้วอยากเป็นใครดี <laughs> ก็จริงๆ
อืม
ถ้าจะตอบแบบหล่อๆก็เป็นตัวเองก็ หล่อตัวเองแหละแต่ว่า ผมอยากเป็นใครเหรอ อืม <laughs> ไม่รู้จริงๆอยากเป็นตอนนี้อยากเป็นตัวเองไปก่อนแล้วกัน
อ่าอยากเป็นตัวเองโอเค อ่ะอีกสักสองข้อละกันอ่ะหมายเลขที่สามค่ะ
สองข้อหมายเลขที่สามหมายเลขที่สามก็ได้ครับ
เบอร์สามนะคะถ้าได้เป็นแฟนกับใครก็ได้จะเลือกใครและเพราะอะไร
อ๋อครับ นึกไม่ออกเลยครับผม
อยากเป็นแฟนกับใครอะไรอย่างเงี้ยสมมติแบบเฮ้ยวันนี้แบบ ฉันได้เลือกว่าฉันอยากจะเป็นแฟนกับคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ <laughs> นึกไม่ออกมันเยอะไปหมดเลยตอน
อ้าวมีสาวๆในสต็อกเยอะเหรอ
อ่า มันโอ้โหสาวไทยน่ารักเยอะนะครับแต่ว่าคือ มันมีเสน่ห์หลายหลายคนนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คงจะเป็น พี่ อ่ะพี่เกสการก้าวแล้วกัน
ว้าว
ชอบพี่เกสการก้าวมาก
เออเออชวนเขามาเล่น MV ดิ
<laughs> ต้องทักไปหาป่าก๊อฟก่อนว่า
โอเคไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะเห็นผลงานร่วมกันเอ
ครับ
อย่าเขินสิอย่าเขินโอเค
พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วแบบเขินจริงนะเนี่ย
อืมอืมอืมโอเคอีกข้อหนึ่งค่ะหมายเลขอะไรดี
<laughs> ข้อหนึ่งขอเป็นเลข 5แล้วกันครับผม
เลขห้านะคะถ้าอยากขออะไรก็ได้ตอนนี้อยากขออะไรคะ
อยากขออะไรก็ได้ตอนนี้ ผมขอให้ผม มีความสุขกับชีวิตแล้วกันครับขอให้ผมมีความสุขแล้วก็ครอบครัว ปราศจากโรคภัยปราศจากโควิดปราศจาก ทุกอย่างที่ทำให้เป็นทุกข์นะครับคือเรื่องเงินจริงๆแล้ว เงินมันก็สำคัญแต่ว่าจริงๆแล้วเราอยากมีความสุขมากกว่าสุขภาพอะไรอย่างนี้สำคัญ ใช่ครับ
ใช่เห็นด้วยช่วงนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันไปก่อนเนาะ
ถูกต้องเลยครับ
ถูกต้องโอเคค่ะมาถึงช่วงท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากให้ปันเนี่ยฝากถึงช่องทางการติดตามของปันเนาะรวมไปถึงฝากเพลง KRYPTONITE แล้วก็โชว์ให้ฟังหน่อยเป็นการปิดท้ายค่ะ
ก็สำหรับ ช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพลง Kryptonite ของผมไว้ด้วยนะครับตอนนี้ปล่อยไปแล้วใน ช่อง High Cloud Entertainment แล้วก็ทางสตรีมมิ่งก็คือ Joox นะครับผม ส่วนใครที่อยากติดตาม โซเชียลมีเดียอื่นนะครับก็ Instagram ผม PUNISALWAYSHHAPPY นะครับผม ปัน is always happy นะครับผม
<laughs> ทิ้งท้ายด้วยโชว์ให้ฟังหน่อยค่ะ
โอเคครับ แม้ว่าฉันจะกลายเป็นซูเปอร์แมน ที่ดูทรงพลังและแสนแข็งแรง Baby มันก็คงไม่พอ 'Cause girl you are my only kryptonite แม้ว่าฉันจะบินได้ไวเหนือแสง แต่ภาพของความทรงจำยังคงทิ่มแทง ไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอ 'Cause girl you are my kryptonite ขอบคุณมากครับผม
เย้ ขอบคุณมากๆเลยเพราะมากเลยค่ะขอให้ยอดวิวปังๆนะคะน้องปาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆชาว TrueID ด้วยนะคะครั้งหน้าค่ะอาร์ติสติดจอจะสัมภาษณ์ศิลปินคนไหนติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ